ห้าพร้อมไหม ห้องเจ็ดพร้อมไหม ห้องเจ็ดพร้อมไหมห้องเก้าพร้อมไหม ห้องสิบพร้อมไหม โอ้โห ห้องสิบเอ็ดพร้อมไหมครับ พร้อมอ้าวของรางวัลอ่ะดูครับดูจากอาจารย์เล็กของรางวัลนะครับเราไปแบ่งกันนักเรียนเอาไปให้สาวให้สาวพร้อมไหมอ่ะเตรียม เริ่มไปเลยอ่าเดินแบบไหนก็ได้ครับจะเดินแบบตรงนะให้ห่างหนึ่งเมตรเดินต้องขยับนะเรียนต้องขยับ ต้องขยับไปเรื่อยๆอ้าวเดินไอ้ที่มันเดินกันท่าแล้วเนี่ยเดินไปเรื่อยๆครับอ่าเดินไปเรื่อยนะ อ้าวเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยนะครับ อ่า ออกไปแล้ว ห้องอะไรนะเนี่ยอ่าโอเคอ่าลุกลุกครับลุกอ่าลุก อ่า เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวนักเรียนอ่าเอาขยับเก้าอี้ใหม่ อ่าขยับเข้าไปใหม่ นักเรียนให้เดินห่างประมาณหนึ่งเมตรนะห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับพร้อมยังแต่ที่เดินเนี่ยห้าม ห้ามเดินกลางท่าคนอื่นเข้าใจไหมครับต้องเดินไปเรื่อยขยับแล้วขยับไปเรื่อยๆพร้อมไหมอ้าวเริ่มไปเลย อ้าวยังเดินกลางท่ามือ อ้าว ยังยัง ยังยังยัง อ่า ยัง ให้ดูกันรถหลุดดูเลย อ่า ห้องไหนออก อ่าก็ออกหนึ่งตัว